ปาร์คฮยองซอกนะครับคือพระเอกของเรื่อง Lookism ผู้ที่มีร่างกายสองร่างให้ใช้งาน เขานั้นนะครับได้รับพลังอันยิ่งใหญ่สุดแกร่งมาไว้ในกำมือ แต่ก็มีหลายครั้งที่เขานะครับยังทำให้หลายๆคนผิดหวัง จนตอนนี้นะครับร่างกายทั้งสองร่างของเขานั้นนะครับสามารถต่อสู้ได้เหมือนกันแล้ว แต่ก็ยังคงมีความต่างของพลังที่มันยังต่างกันอยู่ดีงั้นวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงพลังที่ต่างกันของร่างทั้งสองกันดีกว่าครับ ปาร์คฮยองซอกนะครับมีสองร่างอย่างที่ทุกๆคนรู้นะครับแต่ก่อนซอกก็คือเด็กอ้วนคนหนึ่งที่ได้รับร่างหล่อมาเป็นร่างที่สองที่แค่หลับก็สามารถสลับร่างได้เลยเรียกได้ว่านะครับใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ซึ่งตอนแรกนะครับร่างหล่อก็เอาไว้ใช้สู้ใช้เจอผู้คนเป็นร่างกายที่ทั้งสูงหล่อแข็งแกร่งกล้ามเนื้อแน่นนะครับแถมร่างกายไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้วย และถูกเรียกว่านะครับร่างกายที่สมบูรณ์แบบที่สุด ส่วนร่างจริงแต่ก่อนนะครับก็คือเอ่อเป็นร่างที่อ้วนเตี้ยนะครับไร้พลังแต่มีความสามารถในการก๊อปปี้ที่เป็นของตัวเองนะครับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ก็นั่นแหละนะครับร่างนั้นมันอ้วนเตี้ยนะครับจนไร้ซึ่งพลังแต่หลังๆนะครับก็เริ่มได้รับการ train มาเรื่อยๆ ฝึกฝนนะครับออกกำลังกายมีครูที่ดีจนในที่สุดก็สามารถผอมได้สำเร็จ และยังมี skill เทคนิคการต่อสู้มากมาย ที่เราอาจารย์ทั้งหลายสอนให้จนกลายเป็นปาร์คฮยองซอกผู้ก่อตั้งกลุ่มอารายขึ้นมานั่นเองครับ ปาร์คฮยองซอกนะครับมีประเด็นที่ว่าพลังและความสามารถของเขาแตกต่างกันทั้งสองร่างทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะนะครับงั้นวันนี้เรามาลองดูดีกว่า ว่าสิ่งที่แตกต่างนั้นนะครับมันคืออะไรความสามารถเขามันต่างกันยังไง เรามาลองดูแต่ละร่างกันดีกว่าครับ ปาร์คฮยองซอกร่างเล็กนะครับหรือคือร่างจริงเขานั้นนะครับได้รับการฝึกการ train ความสามารถนะครับมาจากเหล่าอาจารย์มากมายนะครับและมี skill การก๊อปปี้ติดตัวอยู่แล้ว แต่จุดที่ยังเป็นข้อด้อยของซอกร่างเล็ก ก็ยังคงเป็นเรื่องของร่างกายความแข็งแกร่งและความทนทานอยู่ดี เพราะว่าร่างกายนี้นะครับต่อให้ถูก train มายังไง มันก็ยังเป็นร่างเดิมนะครับที่ไม่ได้มีความ perfect เหมือนร่างโตทำให้เวลาต่อสู้นะครับปาร์คฮยองซอกในร่างนี้นะครับไม่สามารถเข้าไปบวกตรงๆแล้วยัดก๊อปปี้ใส่ศัตรูได้ แล้วเขานะครับก็คงคิดแล้วว่าร่างกายตัวเองไม่ได้ perfect จึงไม่พยายามจะก๊อปปี้ตรงๆ แต่ไปเน้นการก๊อปปี้นะครับแล้วพลิกแพลงนะครับไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ หรือไม่ก็พยายามจะหาลูกเล่นนะครับเล่นตุกติกต่างๆนานาเพราะด้วยร่างกายนี้นะครับมันไม่ได้แข็งแกร่งนี่แหละสรุปง่ายๆก็คือนะครับปาร์คฮยองซอกน้อยนะครับร่างกายไม่แข็งแกร่งเท่ากับร่างโต เลยไม่พยายามจะก๊อปปี้ตรงๆ แต่เน้นใช้การก๊อปปี้เพื่อสานต่อการโจมตีในกระบวนท่าถัดไป ไม่ก็ใช้เป็นตัวหลอกในการต่อสู้นั่นเองครับ ตัวอย่างก็คือนะครับที่ซอกน้อยชอบใช้ก็คือการหลอกล่อ ในการต่อสู้กับยูซองนะครับซอกปกปิดการโจมตีที่แท้จริง แล้วหลอกโจมตีไปอีกทาง ตอนสู้กับลีจีฮุนนะครับเขาก็จงใจเตะพลาดเพื่อเล็งไปที่เท้าของลีจีฮุน ในการปะทะกับกวักจีชานะครับเขาก็จงใจใช้การก๊อปปี้ลีจีฮุนเป็นตัวหลอกเพื่อใช้ท่าหมุนตัวเตะซัดจีชาง และก็การปะทะกับจงกรนะครับเขาก็ใช้เทคนิคที่ก๊อปปี้จีชางมานะเป็นตัวหลอกเพื่อเปลี่ยนกระบวนท่าในการโจมตีกลางอากาศนั่นเองครับ ปาร์คฮยองซอกร่างโตนะครับหรือว่าร่างกายสุด perfect เป็นร่างที่ถูกบอกว่ามีทั้งความสมบูรณ์ของร่างกายร่างกายบรรลุไปแล้วนะที่หมายถึงร่างกายนะไม่ใช่พวกการบรรลุด้านต่างๆที่มีความแข็งแกร่งนะครับทรงพลังแล้วก็มี skill ติดตัวทักษะการต่อสู้มากมายที่หลับอยู่ในก้นบึ้งของสมองที่พร้อมจะงัดออกมาใช้อัตโนมัติเมื่อเขาไร้สติเพราะฉะนั้นนะครับในเมื่อมีร่างกายที่ทรงพลังขนาดนี้ปาร์คฮยองซอกก็เลยมักจะออกไปทางมั่นใจมากนะครับเวลาที่ตัวเองสู้โดยใช้ร่างนี้เขามักจะเข้าไปบวกแบบตรงๆนะครับไม่ใช้ลูกเล่นเยอะแล้วก็มักจะพยายาม copy skill คนอื่นแบบเป๊ะๆเพราะคิดว่าถ้าเราทำตามแบบสมบูรณ์นะครับร่างกายนี้จะทำได้เองแล้วก็จะโจมตีได้เหมือนกับต้นฉบับแต่นั่นก็ทำให้ซอกนะครับพลาดอยู่หลายครั้งเพราะว่าการยึดติดในท่วงท่าการก๊อปปี้นี่แหละที่มันต้องเป๊ะนะครับแถมซอกก็ยังถูกบอกด้วยว่าจิตใจของเขานะครับมันว่างเปล่านะครับหมัดก็เลยว่างเปล่าไปด้วยพอยิ่งไปก๊อปปี้ท่าต้องใช้การบรรลุและการเข้าถึงแก่นแท้ของพลังนะครับก็ยิ่งทำให้เขานะครับไม่สามารถก๊อปปี้เทคนิคเฉพาะตัวของบุคคลเหล่านั้นได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับซอกร่างโตเราจึงมักจะเห็นว่านะครับการต่อสู้ด้วยร่างโตปกติของเขานะครับมักจะสู้ใครไม่ค่อยชนะเลยยกเว้นพวกตัวที่เป็นตัวประกอบนะพอเจอตัวหลังจริงก็มักจะต้องพึ่งไร้สติอยู่เสมอครับแต่ถ้าถามว่าซอกร่างโตนั้นแข็งแกร่งขนาดไหนก็ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากอยู่แล้วนะครับทั้งทรงพลังร่างกาย perfect นะครับเรียกได้ว่าตบพวกลูกกระจอกเนี่ยหมัดสองหมัดก็พอนะครับแต่ว่าพอเจอตัว top ที่ไรก็ต้อง หืดขึ้นคอนิดหน่อยนะครับต้องไปพึ่งไร้สติตลอดเลยอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่านะครับทั้งสองร่างนั้นนะครับก็ยังคงมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่นั่นก็คือสภาวะไร้สติที่ยังคงหาที่มาที่ไปไม่ได้ว่าที่ร่างโตนั้นนะครับเข้าไร้สติได้มันเป็นเพราะว่าความสามารถที่ส่งต่อมาจากซอกน้อยหรือเปล่าเพราะซอกน้อยนั้นนะครับจงกรมองออกเลยว่าเขาสามารถเข้าไร้สติได้จึงได้ทำการฝึกฝนให้ปาร์คฮยองซอกน้อยจดจำความรู้สึกนี้ไว้นะครับทำให้ซอกน้อยสามารถใช้ไร้สติได้นั่นเองครับหรือว่าปาร์คฮยองซอกโตนั้นนะครับก็สามารถเข้าไร้สติได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วอันเป็นผลมาจากความสามารถของร่างกายตัวเอง ไร้สติของปาร์คฮยองซอกร่างโตกับร่างน้อยนั้นนะครับมันคืออันเดียวกันหรือเปล่าคือพลังของคนคนเดียวกันคือพลังของร่างจริงซอกหรือว่าเป็นพลังที่แยกกันนะครับซอกน้อยก็เข้าไร้สติได้ด้วยความสามารถของตัวเองซอกโตก็เข้าไร้สติได้ด้วยความสามารถของตัวเองอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับและก็นะครับถึงจะบอกว่าซอกน้อยนั้นนะครับชอบเล่นตุกติกพลิกแพงเพราะว่าร่างกายตัวเองอ่อนแอนะครับอาจจะก๊อปปี้ไม่ได้สมบูรณ์แต่ถ้าเราลองย้อนกลับไปอ่านดีๆนะครับในตอนที่ สี่ร้อยหกสิบ นะครับจะเห็นเลยว่าจงกรพูดเองว่านะครับจะฝึกให้ร่างกายอันอ่อนแอของซอกนั้นสามารถก๊อปปี้นะครับได้อย่างสมบูรณ์แบบนี่อาจจะสื่อว่าฝึกแล้วแต่ซอกน้อยนะครับก็ยังชอบใช้กลยุทธ์อยู่ดีหรือว่าการฝึกมันก็ยังคงทำให้ซอกไม่สามารถก๊อปปี้ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นอยู่ดีนะครับก็แล้วแต่จะตีความไปก็แล้วกันนะครับหรือว่าจะเรียกว่าเป็น plot hole ก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับ แต่ถ้าถามว่าชอบร่างไหนมากกว่ากันนะครับระหว่างสองร่างนี้ผมว่า ปาร์คฮยองซอกทั้งสองร่างนั้นนะครับให้อารมณ์ที่ต่างกันสุดๆนะครับซอกน้อยก็มักจะมาในลุคสุขุมนะครับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิคต่างๆที่พร้อมจะใช้งานนะครับดูเป็นเด็กใหม่ไฟแรงเหมาะสมกับคำว่าผลงานชิ้นเอกของจงกรสุดๆดีนะครับส่วนปาร์คฮยองซอกร่างโตนั้นครับก็ให้อารมณ์แบบว่ามันเก่งแน่นอนอะถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับก็คงจะมีความน่าสะพรึงกลัวของไร้สติออกมาช่วยแน่ๆคือเรานะครับแน่ใจได้เลยว่าซอกร่างโตมันเก่งจริงๆเอาไว้วัดกับระดับราชาได้เลยแต่ถึงแม้ว่าภาคปูซานนะครับจะไม่มีไร้สติออกมาก็เถอะ แต่พอมาลองคิดดูดีๆแล้วนะครับก็คิดว่าพอปาร์คฮยองซอกน้อยนะครับสามารถสู้ได้แล้วนะครับมันก็ทำให้อาจารย์ปาร์คแทจูเนี่ยน่าจะคิดหนักมากกว่าเดิมนะว่าภาคนี้นะครับจะเอาร่างไหนเป็นตัวเดินเรื่องจะใช้ร่างไหนมาเป็นตัวเอกดีเพราะทั้งสองร่างนะครับตอนนี้สามารถสู้ได้เหมือนกันแล้วนะข้อจำกัดในช่วงแรกๆที่ต้องใช้ร่างโตสู้เท่านั้นมันจึงไม่จำเป็นต้องมีอีกแล้วนะเพราะว่าทั้งสองร่างเนี่ยนอกจากจะสู้ได้เหมือนกันนะครับมันยังเก่งเหมือนกันทั้งคู่อีกด้วยนะครับก็เลยทำให้อาจารย์นะครับน่าจะคิดหนักอยู่พอสมควรนะแล้วถ้าเป็นทุกคนล่ะชอบร่างไหนมากกว่ากันนะครับอยากจะให้ร่างไหนเป็นตัวดำเนินเรื่องดีครับซึ่งผมคิดว่า ช่วงหลังๆนะครับเราอาจจะได้เห็นปาร์คฮยองซอกร่างน้อยนะครับที่เป็นผู้นำกลุ่มเอาไลท์แท้จริงเนี่ยมาเป็นตัวดำเนินเรื่องเยอะมากขึ้นนะครับ เอาล่ะนะครับนี่จึงน่าจะเป็นความต่างใหญ่ๆเลยนะครับของสองร่างที่จะเรียกว่าพอมั่นใจในร่างโตก็ว่าได้นะครับส่วนร่างเล็กนั้นข้อด้อยชัดเจนนะครับซอกจึงมักใช้กลยุทธ์ต่างๆนะครับกลบจุดด้อยตรงนั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าฉลาดมากเลยนั่นเองครับแต่ว่าหลายๆคนนะครับก็ยังคงหวังว่านะครับซอกจะใช้ร่างโตแบบมีลูกเล่นบ้างไหมเพราะว่าทุกครั้งที่พุ่งเข้าไปด้วยการก๊อปปี้ไปตรงๆผลมันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองครับ เอาล่ะนะครับหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้นะครับคงจะเป็นคลิปสั้นๆแค่นี้แหละต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ